ตบกันทุกวันไม่เมื่อยกันไง นี่มันจะไม่ทำมาหาอยากหากินกันเลยเลยเนี่ยฮะ มาบริจาคกันอยู่ได้
แกขี้นกมากไปแล้ว
อะไรนะ
ขี้งก
นี่แกเป็นผัวฉันนะมันต้องมาสั่งมาสอนฉัน ฉันไม่เก็บตังค์ก็บุญตายแล้ว
เก็บเรื่อง
ไปทำงานไปทำงาน
โอ้บน
เฮ้ยแท่ง
อ่ะ
ดูซิว่านี่มีคิวไปไหนเปล่า
คิวอ่ะพี่
อ่า
คิวหักไปแล้ว
ใช่คิวแบบว่าหมายกำหนดการที่เราจะต้องไปตีซอยนู้นซอยนี้ไปเปิดค่ายที่โกอันใหม่อะไรอย่างงี้มีไหม
วันนี้งดตีพี่
เหรอ
วันนี้วันพระ
<laughs> เฮ้ยนี่เดี๋ยวเราไปดูหนังกันดีกว่า
เรื่องอะไร
นี่เขาบอกหนังเรื่องใหม่ที่กำลังเข้ามานี่โอ้โหพระเอกหน้าเหมือนเราเลย
หน้าเหมือนพี่เหรอ หน้าเหมือนพี่เรื่องอะไร
ไอ ดี โฟร์
ไอ ดี โฟร์ ไม่เหมือนพี่หรอกต้องภาคสองเหมือนพี่
อะไร
ไอ ดี ไฟ
หนังดีไหมบอกเมื่อกี้เพิ่งไปดูเดอะร็อกยึดป้อมทมิฬมา
ไปดูมาแล้ว
เดี๋ยวนอกบทเดี๋ยวทิ่มนมแตก
นั่นเห็นไหม
นี่ไปดูมาตอนไหน
นอกบทแล้ว นอกบทก็ด่า
ก็ไปดูกับพี่ทุยไงเออจำ
เฮ้ย ทำไมทุยจำไม่ได้เท่ง
ทำไมนอกบทไม่ได้ไง
แหม แหมทำไม
อย่าสิเดี๋ยวลืม
ทำไมทุยทุยจำไม่ได้เท่ง
เท่ง
จะรู้เรื่องยังไงเราก็เราไปดูใบปิดหน้าโรงเสร็จเราก็กลับ
เหรอ
เออ
โอ้นี่ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เฮ้ยอะไรวะ
อะไรเนี่ย
ไฟไหม้
อะไรอะไรอะเสียงอะไร
ใครใครจุดประทัด
ตังค์ในแผ่นดินไหวอย่างนี้ประทัดได้ไงอ่ะ
โอ้ย สงสัยเครื่องบินตก
นี่
ไปดู
เราไปดูกันดีกว่าไปดูกันดีกว่า
ไปไป
เครื่องบินตกเปล่า
ประกาศประกาศ
ใครเปิดวะ
ประกาศทางท่าอากาศยานได้พบวัตถุประหลาด
ใคร ใครเปิดวะ
มันก็ติดเองได้
นี่นี่นี่ไอ้วิทยุ
นะ ฮะ
มีอะไรเหรอ
อาการสันนิษฐานขั้นต้นก็คือลูกอุกกาบาตขนาดใหญ่ได้ตกลงบริเวณเส้นรุ้ง สี่สิบห้า องศาเหนือ และละติจูด เก้าสิบห้า ลิปดาเหนือ
หนู
อืม
อืม
ที่จริงไม่น่าคุยกับมันนะต้องน่าจะคุยกับมันตรงนี้เลยนะ
นี่เฮ้ยมันอยู่ตรงไหนแน่แกพูดภาษาชาวบ้านเลยสิไอ้ลิบดงลิบดาอะไรไม่รู้จักเว้ย
โง่จริงๆ ไอ้อ้วน ก็ตกในซอยเถิดเทิงนี่แหละ แล้วห้ามเข้าใกล้ด้วย
เหรอ
อยู่ปากซอยดีแล้ว
อ้าว
จบข่าวมาฟังเพลงกันต่อ
อ้าว
เหรอ
ไหลนิยาย
แน่ แน่แน่ เน่ น่า เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ร้องเพลงด้วยนะ
ก็มีบ้าง
เอาละ เอาละเอาละ
เออ
ฮะ
พอแล้วแม่เองเนี่ยชอบจำมุกเขามาเล่นอยู่เลยเลย ผิด
จบข่าว
แน่ ผิดแล้วยังไม่
ก็ปิดไปแล้วเว้ย
ผิดไปแล้ว
อะไร
พอแล้วพอแล้ว
และห้ามดูด้วย
เจ๊เจ๊
ใคร
มาหาใครน้องสาว
อ่ะ มาซื้อของเหรอจ๊ะ
ป้า ที่นี่ที่ไหนอะ
ปะ ฮะ
ที่เนี้ยที่ไหน
ที่นี่ที่ไหน ไม่รู้จักไม่รู้จัก
โลกหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยโลกหรือเปล่า
นี่ทานโทษน้องมาจากบ้านโคกอีแหบหรือไง
ไม่รู้จัก นี่
ที่นี่ละโลก
ที่ไหนที่ไหน
นี่ซอยเถิดเทิง
ที่ไหน
เออ
โลกมนุษย์
เออไม่รู้จักหรือไง
บ้าหรือเปล่า
ซอยเถิดเทิง
กรุงเทพ
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่มัน
ทำไม
ปีอะไรเนี่ย
ปีโป้มั้ง
น้องขอโทษไม่ใช่ปีโป้เจ๊
ปีอะไร
ปีสองห้าสาม
พศอ่ะ
สามเก้า
เก้า
พูดมั่งพูดมั่งพูดเขามั่งพูดมั่ง
สองห้า
สองห้าสามเก้า
ว้าย
สองห้า
อะไร
เอเลี่ยน
เฮ้ย
มาได้ไงอะ
นี่ไม่ใช่เอเลี่ยนนี่คนขาดวิตามินเอ
เหรอ
นี่ผัวฉัน
ผัวเขาผัวเขา
โอ้โหคิด
ผัวข้าใครจะแตะ
คิดคิดยังไงเนี่ย
คิดดีแล้ว
เลือกเอเลี่ยนเลยเหรอ
เอางี้ดีกว่าน้องสาวมาถามถามมาจากไหนหนูมาจากไหน
เรานะ
เออ
มาจากโลกอนาคตปี สองพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด
โลกอนาคต
โอ
ใช่
Black to the future
้
เรามี แปลว่าอะไร
ฮะ อย่าย้อนกันอย่างนี้สิ
อ่ะแปลสิ
ย้อนกันอย่างนี้เราก็ตายเลยสิ
เอานะเอาล่ะเราเรามีหน้าที่มาปรับปรุงเปลี่ยนนิสัยชาวมนุษย์เนี่ยชาวโลกปัจจุบันเนี่ย
โอ้
ทำไมล่ะเนี่ย
เพราะว่าทุกวันนี้อยู่กันอย่างขาดระเบียบวินัยใช้ไม่ได้หลังใจเลย
น้องน้อง
อ๋อ ไปใหญ่แล้ว
ต้องปรับปรุงใหม่ละไม่สำเร็จนะทาง หน่วยกลางของเรานะจะทำลายล้างโลกให้หมดไปเลย
โอ้บาดหัวใจเหลือเกิน
เออ ไม่ใช่อย่างนั้น
พี่ว่าน้องดูไอดีโฟมากไปหรือเปล่า
เออ
อ๋อดู
นั่นแหละสิ
ดูมากหรือเปล่า Independent Day
นะ
ไม่สบายหรือเปล่าเจ๊วัดไข้หน่อยสิ
อะไรนะ
ไร้สาระ
ไร้สารตะกั่ว
ใช่ ไปไปไปทำงานหลังร้านดีกว่าแล้วก็รีบไปเลยนะ
เออ
บ้านี่มาจากหลังเขานี่โคกอีแหบ
นี่หนูนั่ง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 ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเป็นลมล้มคว่ำไปนั่งนี่ เออ
ตั้งสติให้ดีเรามาจากไหน
จากไหน
ก็บอกว่ามาจากโลกอนาคตไง
เหรอ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยว
มายังไง
พี่สองคนชื่ออะไรเนี่ย
ปัดจ้ามาถามชื่อชื่ออะไรวะ
อ๋อ
ชื่ออะไร
หล่อๆอย่างนี้นะเป็นลูกพี่เรานะ
อ่ะ
ฮะ
ชื่อว่าพี่ทุย
ใช่
เราในชื่อเท่ง
อืม
ไม่หล่อหรอกแต่ว่ามีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม
นี่วันก่อนนี้นะเดินไปฟาร์มโคนมวัวตามเพียบเลย
แทงกับทุย ละ
วันไหน
วันก่อนไง
วันก่อนผมไม่อยู่
ได้ได้เลยได้ ตอบด้วย เราอยากทราบข้อมูล
โอ้ยพี่
จากเท่งกับทุยว่าเป็นยังไงมั่ง
คุยกับขี้เต่า
เราจะได้มาแก้ไขจัดการกับไอ้สองคนนี้ถูก
ฮะ
อะไรนะ อ๋อโอเครับทราบ
เฮ้ยแง่เว้ยแง่
ดีใจด้วยที่ได้พบ
เมื่อ
เหรอ
เมื่อเมื่อกี้คุยกับใคร
นู่นหน่วยกลาง
หน่วยกลาง
หน่วยกลาง
พี่เราเรียกคุยหน่วยข้าง
โลกอนาคตไง เน่เน่เน่
ทอ ทอเท่งเรียกทอทุย
เน่พี่
อะไรหนู
พี่สองคนนะ
ทำไม
อนาคตนะดังมาก
ดังยังไง
เป็นมาเฟียใหญ่
โอ
บัดแล้้วป้าอีน้องนี่ป้า
เราจะต้องคุมซอย
ใช่แล้วเราจะเอาเอาคุมซอยเลยเหรอ
ไม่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 ใช่อย่างนั้น
ดีแล้วจะได้เตรียมหาสังกะสี
โอ้โห มาเฟียเนี่ยนะเดี๋ยวสิมันเป็นโรค
ฮะ
โรคชนิดใหม่ร้ายแรงมากเป็นเชื้อไวรัสนะแรงกว่าเอดส์สามสิบเท่า
มาเฟียเป็นโรค
นี่เป็นสองรายแรกเลยนะเนี่ย
มาเฟียเป็นโรค น้อง
ประสาทดิน
เอางี้นะหนูนั่งอยู่ตรงนี้นะถ้าว่างๆไม่มีอะไรทำนะนี่ คุยกับเอเลี่ยนไปก่อน นะ
ไม่นะไม่จริงๆพี่สอง
นะ
ไป
เอาเถอะ
คนเนี่ย
ไปไปไป
เอาเถอะไปแล้ว
นะจะต้องรักกันให้มากนะ
โอ้ยบ้าเปล่า
โชคดีโชคดีนะ
เพราะว่าชาวโลกเนี่ย
เลย
โอ๊ย ไม่สำเร็จอีกละ
กรี๊ดดังกันทุกอาทิตย์เลยนะ นี่ตบแว่นหลุดเลย ไม่รู้ใครมาเสียงดังเอะอะโวยวายโคมคามสงสัยไอ้ทุยไก่เทกไปโยนระเบิดบ้านไหนก็ไม่รู้ ใส่วิกี้แล้วเหมือนทีหน้าทีหลัง
นี่นี่ ดูจากรูปพรรณสันฐานว่าต้องเป็นคุณนายแน่ๆเลยใช่ไหม
โอ้ยตาถึงถึง
คุณนายสะอาด
เจ้าของเถิดเทิง
คุณนาย ในอนาคตเนี่ยนะคุณนายนะจะต้องย่ำแย่ย่ำแย่คุณนายจะต้องปรับปรุงนิสัยนะจะต้องเป็นคนที่จิตใจกว้างเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็ ไปไหนล่ะ ต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มองอะไรฉันสวยเหรอ
สวย
ฮะ
พูดต่อสิฉันกำลังสนใจอยู่
นั่นแหละคุณนายจะต้องปรับปรุงตัวให้ดีๆนะอะไร
เธอจะบ้าอย่างนั้นนะอย่ามาเสียบหลอนที่จะบอกให้ฉันไม่มีทางล่มจมหรอกอย่า
โอ๊ยจริงๆนะคุณนาย ถ้าไม่เชื่อนะ ถ้าไม่เชื่อนะเขาจะต้องทำลายล้างโลกต้องบอมโลกให้พินาศแน่ๆเลย
เธอไม่ต้องมาพูดบ้างเธอรอดูนี่นะฉันจะไปตามตำรวจมาจัดการกับเธอ โอ้ทุกอาทิตย์อี
โธ่
อะไร
และเอเลี่ยนจะเข้าใจเราไหมเนี่ย
โอ้ว่าไม่เข้าใจหรอก
อ้าว นี่ยังไม่ไปไหนมันจะไม่ไปโรงพยาบาลบ้าอีกแล้วเนี่ยเธอ
เอ๊ะ เจ๊หม่ำปะเนี่ย ใช่ไหม
จากชื่อได้ไง
เจ๊หม่ำนะ จะต้องเป็นคนใจกว้างกว่านี้ปล่อยนกปล่อยปลาเนี่ยไก่เกยอะไรเนี่ยปล่อยไปบ้าง
นี่นี่พูดจริงหรือเปล่าเนี่ยฮะ
อ่ะจริง
นี่มันจะมาพูด